รัศมี รัศมีหกเมตร เอ่อหกเมตร สองสาม น่าจะประมาณสี่ สี่คนครับ ประมาณสี่คนได้ สูงประมาณ ยี่สิบเมตร โอ้โห คู่กันกับ มณฑปเลย เนี่ยครับ มะม่วงป่าสูงมากมะม่วงโบราณยังเหลืออยู่ นะครับ
สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกท่านวันนี้ช่องกองหลอน Adventure นะครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับคลิปที่จะพาทุกๆท่านไปชมวัดศรีชุมนะครับจังหวัดสุโขทัยซึ่งเป็นศาสนโบราณสถานอีกแห่งหนึ่งในเขตอุทยานประวัติศาสตร์จังหวัดสุโขทัยนะครับ ในวัดศรีชุมนี้จะมีพระองค์ใหญ่ที่เรียกขานกันว่าพระอจนะ ซึ่งประดิษฐานอยู่ในพระมณฑปนะครับปัจจุบันยอดพระมณฑปก็ได้พังทลายลงไปหมดแล้วนะครับ
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเขตของ วิหารแล้วก็มณฑปของหลวงพ่ออจนะแล้วนะฮะ ซึ่ง มีมณฑปสี่ด้านเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับล้อมรอบของ องค์พระอจนะไว้นะครับ นักโบราณคดีก็บอกว่า มณฑปนี้มาสร้างที่หลังนะครับ เป็น ศิลปะแบบได้รับอิทธิพลมาจาก พุกามนะครับ นี่ฮะก็คือมีวิหารข้างหน้านะครับ ก็เป็นเสาเจดีย์กลมนะครับ สร้างด้วยหินศิลาแลงฉาบทับด้วยปูนปั้นนะครับ แล้วก็ เดี๋ยว เราดูล้อมรอบ มณฑปของหลวงพ่ออจนะก่อนนะครับ นี่ฮะ ก็เป็น เหมือน ลาย มีลายกนก อาจจะมาบูรณะกันหลายสมัยนะครับของพระมหากษัตริย์ไทยนะครับตั้งแต่โบราณมาจนถึงปัจจุบันนะครับ โอ้โห ก็ เป็นวัดที่ แปลก อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือมีการก่อสร้างหลวงพ่ออจนะไว้แล้วก็สร้างมณฑป แบบแคบมากนะครับคือเข้าไปข้างในเนี่ยจะแคบ ก็มีทางเดินนิดเดียวแล้วก็มี ตรง ข้างในนะครับก็คือจะมี เป็นประตูลับนะครับ เข้าไปเป็นซอกทางเดินแคบๆนะครับ ทางเดินแคบๆเข้าไป สามารถเดินขึ้นบันไดวนขึ้นไปข้างข้างข้างในได้นะครับ อันนี้ก็คือบริเวณด้านหลังของหลวงพ่ออจนะ แต่ตรงด้านหลังเนี่ย ตรง ช่องที่ก่อกำแพง คู่ไว้ตรงเนี้ยผมว่าน่าจะมีการ ปั้น รูปพระพุทธรูปไว้เหมือนกรอบพระพุทธรูปแบบยืน นะครับตรงบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้ อันนี้ก็คือบริเวณด้านหลัง ของมณฑปหลวงพ่ออจนะ เดี๋ยวเรามาดู กันอีกด้านข้างฝั่งหนึ่งนะครับ ด้านข้างฝั่งนี้เป็น มีเจดีย์ลาย มีต้นมะม่วงโบราณหรือเปล่าครับน่าจะเป็นต้นมะม่วงโอ้โหต้นมะม่วงใหญ่มากครับต้นเนี้ย น่าจะประมาณ สามสี่ คนโอบได้ครับ อันนี้ก็คือ เป็น ของ อ่าเป็นไม่แน่ใจว่าเป็นโบสถ์หรือเป็นวิหารนะครับ เนี่ย แต่น่าจะเป็นวิหาร เป็นวิหาร อ่าเล็กๆอีกวิหารหนึ่งนะครับ มีพระพุทธรูปศิลปะสุโขทัย อยู่นะครับ นี่ครับ อืม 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 นี่ต้นมะม่วงครับ ใหญ่มากครับ อืม
กี่คนโอบเนี่ยนี่เรามากันสี่ห้าคนนี่โอบ แม่ แม่ลองมาโอบดูดิ
อืม ห้าคนน่าจะไม่พอครับ
ได้ไหมคะ
น่าจะเกินครับน่าเอ่อน่าจะประมาณห้าคนนี่แหละครับ
ลองห้าคนนี้โอบมิดไหมเนี่ย
ครับ เอ่อ
ขอโอบหน่อยนะ
โอบได้ห้าคนโอบไหม
ต้นมะม่วง วัดศรีชุม
มะม่วงป่า
มะม่วงโบราณขนาดยักษ์อายุกว่าสองร้อยปี ประวัติสันนิษฐานว่า
เนี่ย ต้นมะม่วงป่าเนี่ย
ใช่ครับเป็นต้นมะม่วงป่าใช่ไหมครับ
ห้าคนจะออกรอบไหมื
อ ม อืม
ลองมาโอบ
นี่เราสองคนยังว่า
รัศมี รัศมีหกเมตร
นี่สอง
เอ่อหกเมตร สองสาม
ได้เลยอ่ะ
น่าจะประมาณสี่
สามสี่คนโอบ
สี่คนครับประมาณสี่คนได้ สูงประมาณ ยี่สิบเมตร โอ้โห
มะม่วงใหญ่มากเลย
คู่กันกับ มณฑปเลย เนี่ยครับ มะม่วงป่าสูงมากมะม่วงโบราณยังเหลืออยู่ นะครับ นะครับ
หนูยังไม่เคยมาเลยเนี่ย
หลวงพ่ออจนะ มณฑปหลวงพ่ออจนะ เสียดายนะครับ ก็คือประตูทางเข้าของ หลวงพ่ออาจารย์ที่จะเข้าไปชม ทางบันไดทางเดินที่ว่ามีหินชนวน มีรูปภาพนะครับ ตรงช่องนี้ครับ เป็นช่องแคบๆนะครับ ช่องแคบๆน่าจะประมาณไม่เกินประมาณสี่สิบกว่าเซนห้าสิบเซน นิดเดียวครับ แล้วก็ถ้าดูข้างในแคบมากครับ ถ้าคนไหนตัวแบบ ที่อบอาจจะ อวบๆหน่อยก็อาจจะเข้าลำบาก เพราะว่าแคบมาก จะได้ครับ พอดีเจ้าที่เขาปิดไว้นะครับ ช่วงช่วงนี้ครับ ก็คือไม่ได้ให้นักท่องเที่ยวเข้าไป นี่ครับหลวงพ่อจนะ สวยงามมากครับ ศิลปะสุโขทัย ครับ ข้างบนก็จะมี ทางเดินบันไดทางเดินขึ้น ตรงช่องนู้นนะครับ ที่ยุคสมัยโบราณ เขาบอกว่าหลวงพ่อพูดได้เวลา พูดพูด พูดตะโกนออกมาตรงช่องนั้นนะครับ ก็จะได้ยินเสียงก้องกังวานไปทั่วหมดเลย นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็น่าจะขึ้นแล้วก็น่าจะมีช่องอีกช่องหนึ่งมีช่องเล็กๆไม่ไม่รู้เป็นช่องระบายอากาศหรือช่องอะไรทางฝั่งนี้นะครับ
พระอจนะที่วัดศรีชุมแห่งนี้นะครับ ก็เป็นที่เลื่องลือถึงความศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มีมนต์เสน่ห์มีเอกลักษณ์ที่นักท่องเที่ยวนิยมมาชม แล้วก็สักการะกันไม่ขาดสายนะครับ เป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งที่แนะนำให้ทุกๆท่านมาเที่ยวชมกันนะครับ ข้างๆพระมณฑปนั้นก็จะมีต้นมะม่วงโบราณอายุกว่า สองร้อย กว่าปีนะครับ คู่กับมณฑปมายาวนานเช่นกัน สำหรับวันนี้ช่องกองหลอน Adventure ก็ขอลาทุกๆท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าว่าจะพาไปเที่ยวชม Adventure กันที่ไหนบ้าง ฝากทุกท่านติดตามช่องกองหลอน Adventure ด้วยนะครับ